เอาเหลือเหลือเวลาอีก
มือแรงไปใส่มือแรง
เมื่อแรงไปหนองคายซิตี้
เออคอยไปว่าสามหมอ
เอาใกล้ๆหนึ่งตัวนี้สองกิโลนึง
ดีแท้ว่าสมออยู่สองกิโลนี่เนาะ
จักหน่อยจักหน่อย
ขับเครื่องบินให้ได้ไปยัง ขับเครื่องบินให้ได้เด้อ ขันอายบ่เมา คือสิบ่โทรมาสแตกเหล่าแล้วจังโทรหา เอิ้นให้มาเป็นเพื่อนแก่เหงาสแตกเหล่า
ใครอยู่เขาโทรหานั่นนะ
บ่มีเขาจำเป็นซื่อๆดอก
ว่า
คือสิว่าคิดฮอดเฮา ฮักน้องก็เมื่อตอนเมาเอิ้นมานั่งเฝ้าเอาอกเอาใจ บัดยามบ่เมา ไล่หาก็บ่ตอบ ฝากข้อความไกยพายชักว่าอายไปอยู่แจได้ อยากพอนา บางวันก็ต้องทำใจ รออายเปลี่ยนนิสัยขันเมายามใด จังคิดทอดเท่า เธอมาโลดดอก เมาบ่ยอมวางหู เอิ้นมา วัดหมู่ให้เขาหูอยู่ในบงเรา เอ่ยคำฮัก คักหลายตอนที่พี่เมา บ่เออแต่แนวสีเมาย่องย่อเฮาคือคนละสำคัญ ยามบ่สแตกเรา ให้ใจคงไม่มีน้อง คงเก็บไว้เพียงสำรองอารมณ์นี้จะต้องมีฉัน มาเป็นกับแก้มผสมโซดาให้อายสุขสันต์ ได้รักแค่เพียงบางวันได้เห็นหน้ากันแค่วันพี่เมา อาทิตย์หนึ่งมีเจ็ดมือเฮ็ดหนาเพราะว่าประมาณมือเดียว
โยดอกเห็นหน้ามือเดียวไหนบ่เห็นหน้าจากมือน่ะติ
เออหาเงินใส่กันหาเงินใส่กัน
สติ
เออ โทรมาโลดดอก ว่าบ่ยอมวางหู เอิ้นมาขอบคุณคุณพ่อเจ้าบ่าวนะคะ
ขอบคุณครับ
อยู่ในวงเราก็ว่าให้จักหาลอยนะคะ เอ่ยคำฮัก
เคยให้ว่าทอกันวะ
คักละอายตอนที่ให้ตามหน้าตา
โอ้ยตายแล้ว
บ่เออแต่แนวสีเมา ย่องย่อเฮาคือคนละสำคัญ
ป้าโตมาใจดีเดี๋ยวมา
ยามบ่จิเหล่า ในใจคงไม่มีน้องคงเก็บไว้เพียงสำรองอารมณ์นี้จะต้องมีฉัน
ขอขออภัย
มาเป็นกับแก้มผสมโซดาให้อายสุขสันต์ ได้รักแค่เพียงบางวันได้เห็นหน้ากันแค่วันพี่เมา ขอบพระคุณจากคุณพ่อของเจ้าบ่าวด้วยนะคะ คุณพ่อเจ้าบ่าวอยู่ไหนคะ คุณพ่อเจ้าบ่าวอยู่ไหนคะยกโต๊ะด้วยค่ะอ๋อยกมือก็ได้
ฮะโอ้ยกมือ
<laughs> ขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณรางวัลน้ำใจที่ให้มาสี่ร้อยบาทนะคะโอ้ไม่ใช่
สี่สิบบาท
สี่สิบบาท
เดี๋ยวนักดนตรีเขาสิปั่นกันมาลงโตนี่ครับมาสี่ร้อย
ขอบพระคุณคุณพ่อเจ้าบ่าวนะคุณพ่อเจ้าบ่าวเมาเราไปค่ะเมาหรือยังคุณพ่อเมาหรือยังคะ พ่อข่อยคือเซ่จังสันเนาะวันนี้เนาะ
บาทเนาะว่าเคยพอคำนี้แม่จากอันเพชรอินแม่
จังไหน ฮะ
ว่าเคยได้ยินคำนี้เลยรอบเจ้าเลยเอาไว้สันว่า
เออ เอาไง
แก้วเยอะแก้วจะใส่ละน้องน้องบอสจะใส่แก้วจะใส่
คุณ
เอาบ่รอบมาแล้วว่าใช่หรอวะ เราจะเราจะเราจะไปต่อผลงานเพลงอะไรดีเนาะ
เพลงแบบที่แบบมีความหมายดีๆแบบ
อ๋อ
ประมาณว่าเจ้าพระเจ้าตากประมาณนี้
บาย ไม่ห่างนะ ลอยอองลองว่าจบ